Happy New Year นะครับ
Happy New Year ทุกคนนะครับ
ก็ปีใหม่นี้นะครับ เราสองคนเนี่ยขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
คิดอะไรก็สมหวังสมปรารถนา แล้วก็
ใช่
พร้อมสำหรับรับสิ่งดีๆ ในปีหน้าที่จะมาถึงนี้นะครับ
อืม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกบ้านทุกคนเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆเลย แล้วก็มีใช้แบบเยอะๆ
เยอะๆเออ
ไม่ต้องคิดเลยครับ
ใช่ แล้วก็มีมาแบ่งพวกเราด้วย <laughs> เดินทางก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ นอกจากดูแลตัวเองให้ปลอดภัยไม่ไม่เมาแล้วขับ หรือว่าดูแลตัวเองมากๆในการเดินทางแล้วก็อย่าลืมสวมแมส
อืม
ถ้าบางคนกับ่รถประจำทางหรือว่าสาธารณะนะครับก็อย่าลืมสวมแมสแล้วก็พกแอลกอฮอล์ด้วย
ใช ครับ
เพราะว่าเรากลับไปเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองมากๆ เพื่อที่ว่าเออกลับไปหาคนที่บ้านเนี่ยคนที่บ้านก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ
ใช่